สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สู่คู่สู่คน มื้อนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่ อยู่ตามคอกเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ เป็นงัวสาวเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็วันที่หกเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้าครับผม นี่แหละครับงัวสาวแม่นี่ ยังบ่ทันสมนะครับเด้อ หัวนมน้อยๆอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับลำตัวดี สีเข้มเป็นเข้มเป็นงัวครบเครื่องเรื่องมดบดนะครับ เรื่องบดบ่บกพร่องนะครับเนาะนั่นนะครับ คอเข้าเพิ่นดำเป็นดำ เรื่องคอเรื่องท้องเพิ่นเหลือกินเหลือใส่ครับงัวสาวแม่นี่ กันเขาบ่ทันมี หัวนมก็บ่ทันถึกดูด แบบนี้ก็สาวของแท้แล้วครับ ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาเลยเนาะครับเนาะ
หิวน้ำไว้ค่ะ
ใบหูดำดีอยู่ครับ พาเบิ่งบรรทายเพิ่นนะครับเด้อ
อีโผดีค่ะ
ความสูงนี่คู่ขี่ร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะ อยู่ระหว่างนี้แหละครับผม ความสูงเพิ่น ขาดเหลือก็สิบ่หลายเนาะครับเนาะร้อยสี่สิบนี่ ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา ทุกด้านเนาะครับเนาะ พุ่นแหละครับเรื่องคอเพิ่น เลือกินเลือใส่เนาะครับเนาะงัวแม่นี่ ทำโตยาว เรื่องคอเรื่องท้องหลายย่นเป็นย่นย่อนเป็นย่อน พุ่นครับหางก็พุ่นแหละครับ สีแห้สีดินแค่ๆพุ่นแหละเนาะครับเนาะหางเพิ่น ครับลำโตเพิ่นเต็มๆเลยเนาะครับเนาะ เบิ่งกีบเล็บกีบเท้าเพิ่นก่อนครับบัด เบิ่งใกล้ๆเลยเนาะครับเนาะ นะครับกีบเล็บกีบเท้าเพิ่น งามดีนะครับเนาะ เมื่อเช้าเนี่ยบ่ต้องห่วงนะครับผม ในด้านกีบเล็บกีบเท้างามอยู่แล้วครับ ก็อยากให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งอีกนะครับนั่นนะครับกีบเล็บกีบเท้ากัน นะครับเนาะ ข้างหน้าหลัง จีบเล็บจีบเท่างามเป็นงามนะครับเด้อทั้ง ทั้งหน้าทั้งหลังเพิ่นได้กันครับผมงามเป็นงาม เปิดราคาเลยนะครับเนาะเบิ่งครบถ้วนแล้ว ห้าหมื่นสองพันครับเนี่ย หัวสาวแม่นี่เนาะครับเนาะห้าหมื่นสองพัน ส่งฮอดหม่องฮอดบอนครับผม ส่งฮอดหม่องฮอดบอนกักเลยนะครับเนาะ เบิ่งเงาหางเพิ่นอีกเทื่อนึงครับผม โอ้ยครับเงาหางเพิ่นใหญ่เป็นใหญ่นะครับเด้อ ท้ายเพิ่นครับผมบะดีอยู่ครับ เออ โอ้นะครับหางเพิ่น นะครับจีมีเพิ่นดำ เป็นงัวสีเชียงๆอยู่นะครับเด้อ มา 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 คนถ่ายคลิปรูปใดใบใดก็ได้การครับเนี่ย เชื่องแน่นอนครับมันก้มหัวให้แนวนี่ โอกาสดีที่แฟนเพจแฟนครับอยากได้งัว แดงปอดๆเนาะครับเนาะ ยังทักมาโทรมาเด้อครับเด้อ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาข้างว่าอยากได้งัวแดงๆแนวนี้ก็ได้ แดงเป็นแดงครับ มันแสงแดดส่องจากหู สังกะสีเด้อครับเด้อโมเมนจุดขาวเด้อครับนั่น คนครับท่าทางคน งัวแม่นี่เชิดดีเด้อครับเด้อ เชิดเป็นเชิดเนาะครับเนาะ พึ่งในเขียวคู่ครับนี่แม่นี่ สาวของแท้เลยแหละครับนี่ หัวนมก็ยังบ่ทันเคยถึกดูดเนาะครับเนาะ เชิดเป็นเชิดครับงัวแม่นี่ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวแดงๆเข้มๆเนาะครับเนาะ บ่ผิดหวังเลยครับนี่แม่นี่ นะครับ บ่มีจุดบอดเลยเนาะครับเนาะ งัวแม่นี่ เด่นดีชัดดีครับผม หลังจากคลิปนี้ก็จะมีงัว สไตล์เนื้อนะครับเด้อจังถาเบิ้งเนาะครับเนาะ มื้อนี้มีคลิปหลายอยู่นะครับเด้อมื้อนี้เนาะครับเนาะฮั้วเฉ่าเย่าก็ นั่นโดนมาทาย ทำให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ้งนะครับผม ทั้งพิจารณานำเนาะครับเนาะ โอ้เงาหางเตือนซ้อนครับ เนาะสาวแม่น โอ้นะครับ เบิ้งกันเลยครับความเฉิดของเพิ่นสเปคฮั้วเฉ่าเย่าครับแนวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปส่ำนี้นะครับเด้อ ในด้านราคาก็สิลง ไว้แต่คลิปให้แฟนครับฟังอีกทีหนึงนะเบิ่งอีกทีหนึงนะครับวันฟังนะครับทั้งฟังทั้งเบิ่งเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ